สวัสดีครับ วันนี้พามาชมสมเด็จวัดละครธรรมครับ วัดหลวงปู่นาคจัดสร้างนะครับ วันนี้พามาชมเนื้อหามวลสารครับ เก่าๆ นะครับ บางท่านก็อาจสิรู้นะครับ บางท่านก็อาจสิบ่รู้นะครับ วันนี้ก็มาให้รับชมนะครับ สมเด็จหลวงพ่อนาคครับ วัดละครธรรมครับ วัดละครธรรม เป็นสมเด็จหลวงพ่อนาคครับ เนื้อหามวลสาร มาชมกันนะครับ ให้มารับชมกันนะครับ อันนี้ก็สิมีปัดทองนะครับ ปัดทอง อันที่รูปนอนอยู่ข้างล่างเนี่ยเขาเรียกว่าเจดีย์นอนนะครับ วัดละครธรรมหรือวัดเจดีย์นอนนะครับ อันนี้องค์นี้ก็สิมีปัดทองนะครับ ปัดทอง ปัดทอง ลงรักปัดทองนะครับ เนื้อหามวลสารเก่าๆ นะครับ มารับชมด้านข้างนะครับ ด้านข้าง ด้านข้าง ท่านที่เข้ามาก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ พามาชมสมเด็จวัดละครธรรมหรือหลวงปู่นาคจัดสร้างนะครับ หลวงปู่นาคจัดสร้าง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อครับ ที่แวะเข้ามารับชมรับฟังในเทื่อนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม